ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง ฟาเซีย ดอท คอม อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นนะคะ แต่ว่าเราจะแบบรีวิวหลายๆอันเยอะเลยนะคะวันนี้ แล้วอันแรกนะคะ เดี๋ยวเราขอฝากช่อง เราเราชื่อฟาเซียนะคะ แล้วเราจะมารีวิวกันเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นของเล่นนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นของเล่นแบบคุณหมอนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นโพนี่นะคะ นี่ ต้องทำอะไรเฮ้ย กระเด็นไปนะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบโพนี่เป็นป้ายชื่อ คุณแบบ สมมติคุณมาเล่น ถ้าสมมติคุณมีแบบนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปในเสื้อ หนีบลงไปในเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหาผมหงอกนะคะ
หนีบลงไปเลย
มันเริ่มกวนใจพี่ตอนอายุสี่สิบกลัวแก่ แต่ก็ไม่อยากย้อมค่ะ เพื่อนก็เลยแนะนำรีไวท์แบล็ค
แป๊บนึงนะคะ
จากที่ได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าสีเข้มขึ้นไม่ค่อยเห็นหงอกชัดเจนเท่าไหร่
แต่ละค่ะเนี่ย เวลาแบบเล่นนะคะก็ใส่อันนี้ไว้ นะอันต่อไปก็ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบวัดไข้ นะ วัดไข้อย่างเงี้ยค่ะ แป๊บนึงนะคะ วัดไข้อย่างนี้ แล้วมันก็จะขึ้นได้ด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้แบบ อันนี้ตัวร้อนสุด ร้อนแบบร้อนขีดเลย แต่อันนี้แปลว่าตัวเย็นนะคะ ถ้าอันนี้อันนี้ไม่มีไข้ เลยนะคะ แต่อันนี้มีไข้สูง อันนี้ไม่มีไข้เลยค่ะ มันจะเลื่อนได้นะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ เอาไว้แบบ เอาไว้ไอ้เนี่ยปากค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เหมือนไอเนี่ยไหมที่ตั้งครรภ์ใส่เข้าไปแบบ อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเลยเนาะ แล้วก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์แค่นั้นนะคะ แบบไข้ขึ้นสามสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปก็ ต่อไปก็จะเป็นมีดผ่าท้อง เป็นมีดนะคะ แบบผ่าท้อง ผ่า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  อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เนี่ย เป็นทีเด็ดของเราเลยทำอย่างนี้นะคะ แล้วมันมีเสียงตรงนี้ด้วยนะ มันมีเสียงตรงนี้ด้วยนะ มันเป็นอย่างนี้ไปฟังเสียงอะไรกัน มันชอบไปตรงนี้ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เอาแบบ เอาไว้แบบตีขาอย่างเงี้ยค่ะ ปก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  ปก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 อย่างเงี้ยค่ะ เล่นเสียงมาทุกคนไหมนะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เราไม่รู้อะค่ะมันเป็นอะไร เราไม่รู้นะว่าอันนี้มันคืออะไร กิโลเหรอหรือว่าอะไร อย่างเงี้ยค่ะทุกคนอันนี้แบบไข้ไม่ขึ้นหรือเปล่าแล้วก็อันนี้ไข้ ขึ้นมาถึงแปดสิบเลย อ้าวหลุด ต่อไปอันนี้นะคะก็จะทำอย่างเงี้ย แต่ว่าทำอย่างนี้ไม่รู้นะ เราว่าทำอย่างนี้ถูกแล้ว ทำอย่างนี้มันไม่ถูก ต่อไปเขาจะเป็นสติกเกอร์นะคะแต่ว่าสติกเกอร์เราแปะกล่องไปหมดแล้วเนี่ย แต่สติกเกอร์หายไปหมดเลยสติกเกอร์อยู่นี่นะคะแบบนี้ สติกเกอร์อยู่ที่กล่องมันนะคะ อืม โชคเอ้ยโชคงามยาวนานแท้แต่แต่ นะคะแล้วก็เอาแปะอันนี้ไว้หมดแล้ว สวยนะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรมั่ง อันนี้นะคะก็จะเป็นป้ายแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกโป่ง อันนี้ อันนี้เป็นสายรุ้งอันนี้เป็นแบบเพลงนะคะอันนี้เป็น ไวไฟ อันนี้เป็นแอปเปิลอันนี้เป็นหัวใจ อันนี้เป็นดาวอันนี้เป็นแบบกากบาทอันนี้ดาวเหมือนเดิมนะคะอันนี้หัวใจ อันนี้ดวงอาทิตย์ อันนี้เป็นรูปภาพสาวๆนะคะ เนี่ยค่ะ กล่องมาเป็น นะคะแล้วก็อัน นี้เป็นแม่พิมพ์ เราจะมาดูอันนี้กันนะคะอันนี้มีเสียงด้วยนะ เราจะมาเปิดกัน เดี๋ยวเราให้แม่เปิดก่อนนะคะ แล้วก็เปิดได้แล้วนะคะ แล้วก็เปิดได้แล้วเราจะมารีวิวกล่องก่อน อันนี้เป็นกล่องนะคะเป็นรูปตาเครื่องหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยว ดูกันเองได้เลยค่ะ แล้วข้างในนี้นะคะก็จะมี ปากกาค่ะแล้วก็มีคิตตี้ห้อยอยู่ค่ะ จริงๆแล้วคิตตี้อันนี้ไม่ได้ห้อยกับปากกานี้นะ คิตตี้อันนี้เราเอามาห้อยเอง นี่ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะให้อันนี้มันห้อยได้ แล้วก็จะเอามาใส่กับปากกา
เขาพยายามจะเข้าไปทำหน้าที่ของเขาก็คือตัดไฟบ้านหลังนี้เพราะว่าบ้านหลังนี้
นะคะเดี๋ยวเราจะไอ้นี่ก่อน แล้วก็จะทำเป็นโบ กันนะคะ ได้แล้ว ได้แล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้เราก็ได้แล้วนะแล้วเราก็จะเอามาห้อยกับปากกา ให้มันต้องเต้งต้องเต้ง ให้มันต้องเต้งต้องเต้งค่ะ อย่างนี้ เออเราเอาห้อยกับปากกาก่อน นี่เวลาเขียนก็ แบบอย่างเงี้ยค่ะแบบมีอะไรตุ้มตุ้มอ่ะ หลุดค่ะหลุดหลุดเอาไหม โอเค ได้แล้วค่ะ แล้วก็เขียนเขียนเขียนแบบมีตุ้มตุ้มห้อย แต่มันยอมไม่ห้อย ได้แล้วค่ะ ทำไงมันห้อยได้ ทำได้เลย นะคะ อันต่อไปทุกคนอาจจะกรี๊ดแน่นอนค่ะ นี่เป็นรูปภาพแบมแบมค่ะ เนี่ยนะคะก็เป็นรูปภาพแบมแบมมีสองรูปค่ะ นี่นะคะมีสองรูปภาพแบมแบม จริงๆแล้วมีแบบเราอ่ะมีรูปภาพลิซ่าโรเซ่เจนนี่เทเทนนิสอะไร
เล่นอะไรคนเนี้ย
เทนนิส มีอะไรเต็มเลยนะคะ
เล่นกวนตีนมากเลยเราเป็นผู้หญิงเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปหาแล้วก็จะมาให้ดูกันนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราไปหาก่อน
แต่งตัวก่อน
เราหาไม่เจอนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมารีวิวอันนี้ก่อนนะคะ
บ้านนี่รกกันไปหมดเลยดูที่นี่อะไรแต่อะไรมาเล่นเนี่ย
ที่แบบ เราคัดเลือก เราคัด เราคัดเลือกมานะคะ
เลอะเทอะหมดเลย
เรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเป็นอันนี้
กระเป๋า
กระเป๋า
แป๋ว
กระเป๋า
ไม่ใช่กระเป๋าเลยนี่กระเป๋า
กระเป๋า แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ
ได้ป่ะไม่ได้ต่อ
นี่ค่ะมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย เจ็บหู
ไม่ได้จับหัวเขาจับหัว
อยู่อย่างนี้เลย
เฮ้ยนอนอะไรงานทางเนี้ย นะทางเขาทางแช่ง
ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวด้วยแพ้กันน่ะ แกจะตายซะแล้ว
ไอ้กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ
ตอนนี้ได้นะ
เพราะเราเคยให้ของขวัญเพื่อนไปหมดแล้ว
ได้ได้แล้ว
ใบเดียว
ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมี
แม่ซื้อใส่เย็น
อ่า
หมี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 
นอน
หมีน่ารัก
นอนเถอะ
เดี๋ยวซื้อแบบ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เปิดมาวะ
นี่นะคะอันนี้เราได้จากของขวัญครูนะคะครูจะให้
เสร็จแล้วมั้ย ตอนกินข้าวนะไม่มาเขาบอกกินแล้ว โอ้โห
หมดอยู่บ้านเลอะเทอะรกกันไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้
สอง
เขาบอกเขากินแล้ว
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ไม่
ดูมันไปหยุด
นั่นลองนั่น
เจ็บ ดูหน้าดิ
อืม
ดูหน้ายังไง
เบิ่ง
นี่นะคะ
หยุด อืม
นี่
โทษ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 
ตั้งทอนเขา
แรงไปหน่อยเนาะ
ตั้งทอนเขาก่อน ค่าเนี่ย
เดี๋ยวเลยไม่ต้องแถม
นี่นะคะแหกแข้งแหกขาได้ด้วยค่ะ
อืมบินด้วยนะ
แหกแข้งแหกขาได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวหาว่าบินมายืนเขา
อันสุดท้ายนะคะก็คือปากกานะคะเหมือนเดิมค่ะ
ให้เงินไปเท่าไหร่
แล้วก็ แล้วก็จะวาดรูปให้ดูนะคะอันนี้เราจะเขียนให้ดู อันนี้
กินได้ไม่ก็ได้
เราจะเขียนคำว่ารัก
กินไม่ค่อยได้
ปากกาไม่ติดปากกาไม่ติดค่ะ
กินข้าวไม่ค่อยได้
อ๋อ
สองพันหกอ่ะ
นะ
ใช่ป่ะ
กินข้าวไม่ค่อยได้
ปลาอะไร
สี่ร้อย
ป่ะ
เออนี่นะคะ เออแต่ถ้าเราเขียนตัวเล็กมันจะเขียนสวยกว่านี้นะเราจะเขียนตัวเล็กด้วย
อ่าแบงค์ปลอมแบงค์ปลอมมีอีกแล้วเหรอ
อืมเหรอ มองคน
อะไรมันปลอม
ตัง
มันปลอม
กิน
ตังปลอม
กลับกินไม่ก็ได้
ถูกเปล่า
นี่คือลายมือเรานะคะ
กลับกินไม่ค่อยได้ไง
โอ้
รักรัก
ย
กลับกินไม่ค่อยได้
โอ้ โอ้ยรอปลานะสองตัวเนี่ย
มีตัวอีก
ตัว เออ
เหรอ
ตุ๊กไอ้ตุ๊ก
ฟังเรียนด้วยอ่ะ
ไอ้ตุ๊กอดไปเลย
มันจะฟ้าเลยไหม
ฟ้า จะมีจะได้จะไอ้นี่ไอ้นี่ไง
กินอะไรมันก็ได้แล้วเนาะมันจะ
แต่ฟ้าจะได้ฉลาดฉลาดด้วย
อืม
เป็นไป
กินปลามันมี ดับเบิล วาย อะไรเงี้ย
นี่ไม่ใช่ ดับเบิล วาย ปลา
ดับเบิลวาย
เขาไม่แต่วิตามิน
อืม ไม่รู้ว่าเดินทางจะไปไหน ขับแม่ไปเรื่อยๆนี่หว่ามีตังค์นี่หว่า
แล้วทำไมตัวอันนี้ไม่หมด เลือดเต็ม
ปลาแช่ตู้เย็นนี่นะ
ที่โลกเยอะ ไม่กิน
เลือดมันจับกับไอ้นี่
อ้าวลืมเลยค่ะ นี่ พอพอ
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นอะไรเป็นงานนะ
แค่เลยนะ มาเราจะมาตัดเก็บให้เรียบร้อยกันนะคะ มาเราเก็บก่อนนะคะ ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอ ติดตามช่องฟาเซีย ดอท คอม ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย